สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับพวกเราสองหมอขอลงทุนจากเพจสองหมอขอลงทุนนะครับ วันนี้ก็มาพบกันในซีรีส์ดีๆที่ชื่อว่า MACD สาม นาทีรู้เรื่องนะครับ รายการที่จะนำคุณผู้ชมผู้ฟังเข้าไปวิเคราะห์สินทรัพย์แบบคูๆนะครับ แบบเพื่อนเล่าสู่เพื่อนฟังดูจิตตวิทยาตลาดไปด้วยกันผ่าน Indicator MACD โดยใช้แอป TradingView กันนะครับ วันนี้สินทรัพย์คูๆของเราคืออะไรไปดูครับเป็นหุ้นเล็กสเปคแรงใน SET Index Thailand ในกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์นะครับ หุ้น AQ หรือว่าหุ้น AQ Estate Public Company Limited นะครับไปดูความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับผมโดยหุ้น AQ เป็นผู้พัฒนาและค้าอสังหาริมทรัพย์ทั้งแนวราบแนวสูง และบริการให้เช่าอสังหาริมทรัพย์ โดยตัวงบการเงินนี่ก็เติบโตมาก ๆ เลยนะครับ เติบโต สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว ไตรมาสต่อไตรมาสนะครับ ตัวรายได้เพิ่มขึ้น ร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว ไตรมาสต่อไตรมาสนะครับ ตัวหนี้สินลดลง สองเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว ตัวสินทรัพย์เพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว งบสวยมากนะครับผม แต่ก็เหมือนจะเพิ่ง turnaround นะครับผมหุ้นยังไม่มี พี อี นะครับ แต่ถ้ามองจาก พี บี บี Book Value ก็ยังถือว่าต่ำ Book อยู่นะครับ พี บี บี น้อยกว่า หนึ่ง นะครับ ได้ ศูนย์จุดหกห้า เท่านะครับบ่งชี้ว่าราคาเนี่ยซื้อเข้าไปก็ได้ถูกกว่าเจ้าของเลยนะครับ ถ้า พี บี บี น้อยกว่า หนึ่ง นะครับ D ratio ตึงๆ อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม เท่านะครับหนี้สินต่อทุนถ้ามากกว่า หนึ่ง ก็แต่ไม่มากกว่า สอง ก็ถือว่าตึงๆ พอได้ลุ้นนะครับ ถ้ามากกว่าสองนี่ก็ถือว่าน่าเป็นห่วงนะครับยิวปันผลแน่นอนยังไม่มีให้เนื่องจากน่าจะเพิ่ง turnaround กำไรนะครับผมก็ลองพิจารณาดูเชิง valuation นะครับ อาจจะเป็นหุ้น turnaround ได้ไปศึกษาพื้นฐานแล้วก็วิเคราะห์งบการเงินติดตามงบการเงินทำการบ้านกันต่อด้วยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนท่านใดไม่อยากไปเชิงพื้นฐานกันมากก็ไปเป็นสายเทรดก็ออกตามกราฟกันเลยนะครับ ตัวกราฟ time frame มันพบว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงขึ้นไปตั้งแต่ไกลโพ้นนะครับ เป็นขาขึ้นกันยาวๆได้หลายเดือนแล้วนะครับสำหรับหุ้น AQ นะครับขึ้นยาวๆเลยนะครับผมเป็นสัญญาณ buy ยาวๆเลยนะครับใน time frame month นะครับผมนะครับ ส่วนตัว time frame week นะครับ มีการตัดขึ้นของ MACD line นะครับ เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีลายสีแดงขึ้นไปนะครับ มี histogram สีเขียวขึ้นไปจากเหนือน้ำก็เป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อกันยาวๆใน time frame week เช่นกันนะครับ ผมเพื่อนๆก็ต้องเข้าแต่เขียวติ่งแรกติ่งที่สองนะครับ ถึงจะเป็น safe zone นะครับผมไปดู time frame day นะครับ time frame day มีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำเช่นนี้บ่งชี้ว่าเป็น สัญญาณ sell สัญญาณขายนะครับผมเพื่อนๆจะเล่น time frame day ก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกแท่งที่สองแล้วนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ผมก็ฝากกันไว้สำหรับสายเทรดวินัย Mindset Money Management การเข้าออกตาม Indicator และ Time Frame ที่ใช้สำคัญมากนะครับ เพื่อรักษาเงินต้นให้เพื่อนไปตั้งต้นใหม่กันได้นะครับ แล้วก็ฝึกซ้อมไปด้วยกันทุกวันนะครับผมยังไงก็ ขอบคุณที่รับชมและฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆ ชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ